สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงหนึ่งใน Infinity Stone อีกชิ้นหนึ่งกันนั่นเองนะครับ โดยชิ้นที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็คือ Time Stone หรือว่าอัญมณีแห่งเวลานั่นเองนะครับ หากท่านผู้ชมนั้นเพิ่งดู Doctor Strange มาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะรู้เลยครับผมว่ามันคืออะไรในหนังกันแน่ Time Stone นั้นก็คือ Eye of Agamotto นั่นเองนะครับผมซึ่งพลังของมันนั้นผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายให้มากความนะครับ อัญมณีแห่งเวลาเนี่ยก็สามารถควบคุมเวลาได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการย้อนเวลากลับย้อนไปข้างหน้ากอเวลาได้หยุดเวลาได้วนลูปเวลาได้ หรืออาจจะเรียกง่ายๆว่าทำทุกอย่างเกี่ยวกับเวลาได้หมดครับผมซึ่งก่อนที่จะไปฟังประวัติของมันใน comic และหนังกันอย่างเต็มนะครับเราจะขอเตือนก่อนเลยให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นกลับไปดูคลิปรวม Infinity Stone กันก่อนท่านผู้ชมนั้นจะได้แถลงไขแบบโอ้โหรู้แจ้งเลยว่า Infinity Stone แล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่ และมันมีจุดประสงค์เพื่ออะไรกันแน่นะครับให้เวลากดกลับไปดูก่อน 3 2 1 ในตอนนี้นะครับเราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นรู้เรื่องราวกันมาพอสมควรแล้ว เรามาฟังเรื่องราวของ Time Stone กันเลยดีกว่าครับผม โดยเราจะเริ่มจากใน comic ก่อนนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเจ้าของเดิมของ Time Stone ก่อนที่ธานอสนั้นจะได้ครอบครองมันก็คือ Gardener นั่นเองนะครับผมเขาคนนี้คือหนึ่งในผู้อาวุโสแห่งจักรวาล ที่วันๆก็ไม่ค่อยทำอะไรหรอกครับผม Gardener ก็บอกอยู่แล้ว คนทำสวนนะครับวันๆเนี่ยครับผม Gardener ก็จะทำสวนของเขาไปเรื่อยๆครับเรียกง่ายๆว่าเป็นคนทำสวนของจักรวาลนั่นเอง ซึ่งมาเวลคิดตัวละครแบบนี้มาได้ไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม แต่เอาเป็นว่ามันมีหน้าที่ในการดูสวนของจักรวาลนี่นะครับ ซึ่งมันก็ทำสวนไปใช้ Time Stone เนี่ยรักษาอายุของต้นไม้เอาไว้ แต่ในวันหนึ่งนี่เองที่ธานอสนั้นเดินทางมาตามหาอัญมณีทั้ง 6 นะครับผม มันก็ได้เข้าต่อสู้กับธานอสเพราะว่ามันไม่ยอมให้ธานอสแต่โดยดีนะครับแต่ถ้าว่าธานอสนั้นฉลาดเหลือเกินครับผมในการต่อสู้นี้เอง แม้ว่าการ์เดเนอร์นั้นจะสามารถควบคุมกาลเวลาได้ครับผมแต่ธานอสนั้นไม่ต้องลงมือลงแรงในการต่อสู้เลยธานอสที่ได้ครอบครอง power gem หรือว่า gem แห่งพลังนั้น ฉลาดมากๆครับผมเขาใช้ gem แห่งพลังเนี่ยเพิ่มพลังให้กับอัญมณีแห่งเวลาครับผมธานอสนั้นได้ใช้พลังของเขาเพิ่มพลังให้กับอัญมณีแห่งเวลาจนการ์เดเนอร์นั้นไม่สามารถควบคุมได้ และกาลเวลานั้นก็ไหลทะลุตัวการ์เดเนอร์ออกมาจนการ์เดเนอร์นั้นไหลผ่านไปตามกระแสเวลาและแก่ตายไปในที่สุดนะครับผมซึ่งเป็นการต่อสู้ที่สั้นโคตรๆครับการ์เดเนอร์กำลังจะ show off ครับผมธานอสใช้พลังเพิ่มพลังให้การ์เดเนอร์การ์เดเนอร์นั้น overload การ์เดเนอร์แพ้เลยครับธานอสนั้นฉลาดมากๆครับผมเป็นวายร้ายที่แบบว่าเขาไม่สู้โดยไม่จำเป็นอ่ะคือแบบใช้สมองก่อนกำลังดีกว่าอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งถ้าผู้ชมนั้นรอติดตามกันได้ในหนังก็น่าจะมีการใช้สมองอันปราดเปรื่องของธานอสออกมานะครับและบทบาทอีกบทบาทหนึ่งของ Time Stone ใน comic ก็คือ Black Panther นะครับผม Black Panther นั้นได้ใช้ Time Stone ย้อนเวลากลับมาก่อนที่ Secret War จะเริ่มนั่นเองในตอนจบของอีเวนต์นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Time Stone ใน comic นะครับ เรื่องราวนั้นอาจจะไม่เยอะมากเพราะว่าเหล่าอัญมณีเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องราวแบบตอนรวมกันนะครับผมไม่ค่อยมีเรื่องราวตอนแยกกันหรอกครับ เรื่องราวก็มีแค่นี้แหละครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงในหนังกันบ้างดีกว่าครับผมว่าอัญมณีแห่งเวลานี้นั้นมีบทบาทอะไรบ้าง อัญมณีแห่งเวลาในหนังนะครับผมถูกนำไปใช้เป็น Eye of Agamotto นะครับ ซึ่งเราจะขอบอกกันก่อนเลยว่าใน comic นั้น Eye of Agamotto เนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการควบคุมเวลานะครับ แต่มันมีความสามารถในการมองทะลุภาพลวงตาต่างหาก ซึ่งเดี๋ยวจะมีคลิปแยกของ Eye of Agamotto มาให้ดู จะมีคลิปนี้จะถือว่าเป็น Eye of Agamotto ในหนัง แล้วเราก็จะทำอีกคลิปหนึ่งมาก็คือ Eye of Agamotto ใน comic นั่นเอง ซึ่งพลังของมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรในหนังก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกครับ ดร. Strange นั้นได้ใช้พลังของ Eye of Agamotto หรือ Time Stone เนี่ยสร้าง loop เวลาขึ้นมาให้เขาติดอยู่กับดอร์มามูนะครับผม จากนั้นเขาก็เจรจากับดอร์มามู จนดอร์มามูนั้นยอมถอยทัพกลับไป เรื่องราวก็มีแค่นี้แหละครับผมในหนังที่มันโผล่ออกมาณตอนนี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปถ้าผู้ชมคงต้องรอติดตามชมกันในอนาคตนะครับ แต่ในตอนนี้มันมีแค่นี้จริงๆว่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรเพิ่มแล้ว และคลิปในวันนี้ก็ขอจบลงแค่นี้นะครับผมกับผมนั้นหวังว่าท่านผู้ชมนั้นจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วบอกว่ามาดูทำไมเนี่ย แต่อย่าลืมนะครับผมมีอีกหลายคนที่ยังไม่เคยดู เพราะฉะนั้นก็ลองมาดูกันในคลิปนี้เลยครับผมให้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ขอขอบคุณและกันที่มาติดตามชมกัน และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลย ในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน